สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันวันหยุดเนาะอ้ายเนาะ
แม่นคุณแม่น
ค่ะ กับสองเฒ่าไกลบ้านคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาเฮ็ดเมนูหยังอ้าย
มื้อนี้เฮาสิลาบเหนียวปลาตองคุณ
จ้า มื้อนี้จะมีเมนูเดียวเด้อจ้ะพี่น้อง ก็คือลาบปลาตองแม่นบ่อ้าย
แม่นคุณแม่น
จะลาบเป็นลาบเหนียวติ
แม่น
ค่ะ จะมีส่วนประกอบเด้อจ้า ก็จะมีปลาตอง เฮาจะใส่สองตัวเด้อจ้า แล้วก็จะมีหอมแดง ต้นหอม ผักชี แล้วก็ผักชีใบเลื่อยหรือหอมเปรย์เนาะอ้ายเนาะ
แม่นคุณแม่น
แล้วก็จะมีใบมะกรูด แล้วก็พริกไว้ถ้ากินกับเนาะอ้ายเนาะ
ลูกโดด
ลูกโดด
แม่น
แล้วก็แตงกวา ถั่วนี่ไว้ถ้ากินกับจ้า แล้วส่วนผักไส่ก็ไว้ถ้าลวกเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกันเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นคุณแม่น
พี่น้อง บัดนี้ก่อนสิไปเฮ็ดแนวกินก็สิมาขุดข่าก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เอาจักหน่อล่ะนี่อ้าย
คือหัวหนึ่งคุณ
อ๋อ เอาหัวหนึ่ง
แม่น
นี่จ้ะพี่น้อง ได้แล้วจ้ะ อ้ายเพิ่นเอาหัวหนึ่ง บ่ขุดอีกติ
พอแล้ว พอแล้ว
จ้า พี่น้อง ขุดข่าแล้วแล้วก็มาเห็นผักเด้อจ้า ก็สิเก็บผักไปกินกับลาบนำเด้อจ้าพี่น้อง จ้า อยู่ในดงข่าจ้ะ อันนี้ข่าลิงเด้อจ้ะพี่น้อง ข่าลิงไว้จะใส่กับแจ่วบองนะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เก็บไปกินกับลาบปลาตองค่ะ ลาบเหนียวๆ สำบายใจจ้ะพี่น้อง เฮาปลูกเอง ผักปลอดสารจ้ะ ผักอีเลิศจ้ะพี่น้อง พี่น้อง พอแล้วจ้ะ นี่จ้ะ จ้าพี่น้อง พามาเบิ่งอ้ายเพิ่นขูดอันเกล็ดปลาออกจ้ะ ปลาอ้าย ขาวไปเลยเลย
แม่น
จ้าพี่น้อง ช่วงที่อ้ายเพิ่นขูดอันปลาอยู่เด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไก่สิพาไปเก็บใบโหระพาไปกินกับลาบ โอ้ มีแตกยอดบ่เนี่ย เก็บทุกมื้อจ้ะพี่น้อง ลมดีดีจ้ะ นี่จ้าพี่น้อง ก็พอได้กินอยู่ได้จ้ะพี่น้อง ถ้าบ่เก็บก็บ่ปรุงเด้อจ้า จ้าพี่น้อง บัดนี้ก็จะมาแล่เนื้อปลาแม่นบ่อ้าย
แม่น เอาเนื้อปลาคุณ
จ้า อ๋อเฮ็ดแบบนี้นะ
แม่น
นี่จ้ะพี่น้องก็จะเป็นประมาณนี้แหละจ้ะ
ก็จะเอาเนื้อออกพี่น้อง แต่ก่อนเราสิผ่าเอา ลอกหนังเนาะคุณเนาะแล้วก็ค่อยๆเล็มเอาเนื้อสมัยนี้เข้าไปเบิ่งเพิ่นใน YouTube ครับพี่น้อง มีท่านหนึ่งเพิ่นเฮ็ดมีอาจารย์เพิ่นเฮ็ดได้ให้เบิ่งเราก็เอาวิธีของเพิ่นมาใช้ครับผม
เขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้ติ
แม่นคุณแม่นบ่ต้องไปผ่าหนังแล้ว
อืม มันก็จะได้น้อยตัวอ้าย
แม่นก็ได้น้อยหน่อยเด้อ ครับมันเร็วไหมคุณ
โอเคจ้ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันต่อเนาะจ้ะเนาะ จ้าพี่น้องบัดนี้ก็จะมาต้มน้ำปลาแดกเด้อจ้า
พอแล้วคุณ
จ้า ซอยข่าจ้ะพี่น้องเอาข่าใส่นำจ้ะ แก้คาวบ่อ้าย
แม่นคุณแม่น
นี่จ้ะพี่น้องอัน เนื้อปลา ได้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องสองตัว คิดว่าน่าจะอิ่มนะจ้ะพี่น้อง <laughs> อิ่มบ่อ้าย
แม่นอิ่มอิ่มคุณ
จ้า จ้าพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวถึงขั้นตอนตำข่าเด้อจ้า ตำข่าคนปลาแดกติอ้าย
ตำข่าแล้วก็เนื้อปลาลงไปคุณแล้วก็มาคนเอาน้ำปลาแดกคน
อ๋อ อ๋อจ้าจ้า จ้าพี่น้องก็จะเอาเนื้อปลาลงไปตำใส่กับข่าเด้อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง แก้คาวเนาะอ้ายเนาะ
มันต้องกลับมาเรื่อยๆเด้อครับเด้อ
จ้า จ้าแล้วก็เอาน้ำปลาแดกคนเด้อจ้าพี่น้อง
น้ำต้มออกมามันร้อนเด้อครับพี่น้อง ใช้เวลาด่วนครับผมเพราะมันเป็นอย่างนะคุณเนาะมันจะเหนียว
จ้า จ้า
เข้าสิเฮ็ดไปเรื่อยมันฟูครับพี่น้อง
อ๋อจ้าเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกเด้อจ้า จ้าพี่น้องมาถึงขั้นตอนการปรุงจ้า
ข้าวคั่วคุณ
ข้าวคั่ว จ้า
สิผงอะไรบ่คุณ
เอานิดนึงจ้า
พอบ่
จ้าพอแล้ว แล้วก็
คือแบบ
ผงชูรส
น้ำปลาเล็กน้อยเพราะเขาตัวน้ำปลาแดกเขาบ่ใส่หลายเด้
น้ำปลา จ้า จ้า
ตำคุณ
แล้วก็ตำ ตำให้เข้ากันเนาะ
แม่นแล้ว
จ้า จ้าสุดท้ายจ้าหอม โอ้พี่น้องฝนก็จะตกเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่น ตำเลยเด้อคุณตำเลย
จ้า ฝนตกเลยจ้ะพี่น้อง เย็นชุ่มฉ่ำเลยจ้า ขั่วจ้ะพี่น้องเอามาขั่วเนาะ
แม่นคุณแม่น
ให้สุกจ้า พี่น้องก็จะได้ยินทั้งเสียงแอร์เสียงฝนด้วยจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีดีเนาะอ้ายเนาะ จ้าพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันจ้า จ้าพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันจ้ะพี่น้อง โอ้ ฝนก็ตกพี่น้อง จ้า
ก้อยปลาตองครับ
จ้า โอ้นะพี่น้อง ข้างหลังอ้ายเพิ่นนะ ฝนตกคัก
แซ่บเลย
แซ่บบ่ มื้อนี้คือได้บรรยากาศแท้อ้าย กินลาบปลาตองกับฝนตกจ้ะพี่น้อง พี่น้อง
ผมว่าจะไปเก็บอันดอกข้าวไว้ไปแล้วเนาะ
แม่น มันครึ้มมาจ้ะพี่น้อง ก็เลยขี้คร้านเข้าไปในบ้านเนาะอ้ายเนาะ ก็เลยกินอยู่ครัวหลังบ้านนี่แหละจ้ะพี่น้อง จ้ะ
อู้เหรอครับพี่น้อง อู้เหรอนี่
ก็จะได้ยินเสียงฝนนำเด้อจ้าพี่น้อง มีกับข้าวแค่อย่างเดียวเด้อจ้าพี่น้อง ลาบปลาตอง แล้วก็ลวกผักใส่จ้า แล้วก็ผักต่างๆจ้ะพี่น้อง จ้ะ อ้ายคือบ่กินลวกผักใส่
เดี๋ยวเพิ่นละ ราคาเอาละ
จ้ะ
ลูกโดดครับพี่น้อง ข้างบน ข้างใน ข้างบน นะครับเด้อ
เป็นไง แซ่บบ่ ฝีมือเจ้าของ
เอ๊ะ ลูกโดด
จ้ะพี่น้อง เบาๆแน่แล้วฝนเนาะอ้ายเนาะ ผักใส่ก็จะขมๆแน่นอนจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวผักใส่ครับผม มาขึ้นมาห้องเหมือนคือเขา
จ้าพี่น้อง มื้อนี้ไก่กับอ้ายจะขอตัวไปกินข้าวกันเด้อจ้าพี่น้อง ฝากติดตามสองเฒ่าไกลบ้านแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้สองเฒ่าแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ